สวัสดีครับเพื่อนๆ มาร์ยอง Daily Vlog มาพร้อมสาระดีๆเสมอวันนี้มาด้วยหัวข้อ หม้อหุงข้าวขนาดจัมโบ้สามลิตร หุงได้ สิบถึงสิบสอง จาน จากมิตซูมารุ หม้อหุงข้าวอุ่นทิพย์รุ่น เอ พี หนึ่งแปดสามศูนย์ ขนาดจัมโบ้สามลิตร เป็นระบบอุ่นอัตโนมัติตัวหม้อทำจากวัสดุเหล็กอย่างดี แข็งแรง หม้อชั้นในเป็นอลูมิเนียมหุงข้าวได้นุ่ม สวยกำลังดี ไม่ไหม้ไม่ติดหม้อ หุงได้ถึง สิบถึงสิบสอง จาน สำหรับผิวด้านในหม้อนั้นเป็นอลูมิเนียม มีระบบตัดไฟอัตโนมัติเมื่ออุณหภูมิสูงผิดปกติ มาพร้อมกับระบบอุ่นข้าวอัตโนมัติเพื่อความสะดวกสบายต่อการใช้งาน คุณสมบัติคือมีระบบหุงอุ่นอัตโนมัติ ปลอดภัยด้วยเทอร์โมฟิวส์ตัดไฟอัตโนมัติ หม้อในเป็นอลูมิเนียมป้องกันข้าวติดหม้อ กำลังไฟ หกร้อย วัตต์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ น้ำหนัก สี่จุดห้า กิโล ตัวถังทำจากวัสดุอย่างดีปิดเปิดและจัดเก็บง่าย หม้อชั้นในนั้น หุงข้าวไม่ติดหม้อ เมื่ออุณหภูมิสูงผิดปกติจะมีระบบตัดไฟอัตโนมัติ พร้อมระบบอุ่นข้าวอัตโนมัติเพื่อความสะดวกสบายต่อการใช้งาน ได้รับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม มอกเลขที่ หนึ่งศูนย์สามเก้าทับสองห้าสี่เจ็ด ใช้งานง่ายปลอดภัย สนใจติดต่อได้ที่ร้านมาร์ยอง ทุกสาขา หรือสั่งซื้อผ่าน ไลน์ Official ได้เลย มาร์ยองหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน สนใจข้อมูลสาระดีๆ ช่วยบอกต่อกดไลค์ กดแชร์ ช่องมาร์ยอง Channel ให้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการมาร์ยอง Daily Vlog สวัสดีครับ